เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานในงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจัดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยปัญหายาเสพติด และได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ แก่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ให้นำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน ชุมชน ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดิน มีหมู่บ้านชุมชนเข้าร่วมจำนวน สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด แห่ง จากนั้นพระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินแก่หมู่บ้านชุมชน ต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันห้าสิบสาม แห่ง ผ่านผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นทุนตั้งต้นในการพัฒนาและต่อยอด เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และสร้างสังคมที่ปลอดภัยอย่างยั่งยืน โอกาสนี้มีพระราชดำรัสถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ชุมชนต้องมีความมั่นคงและเข้มแข็ง และดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ข้าพเจ้าจึงมีความชื่นชม ที่โครงการทุน แม่ของแผ่นดิน ได้รับ ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อเสริมสร้าง ความเข้มแข็งของชุมชน มาโดยตลอด ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงาน และสมาชิกในชุมชนทุกคน ได้ร่วมแรงร่วมใจกันป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อสนองพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยให้มีความเจริญและร่มเย็นเป็นสุข
จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆ ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิด รวมศรัทธาสืบสานพัฒนาประชาร่มเย็น ได้แก่นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจในการบรรเทาความเดือดร้อน ช่วยเหลือดูแลแก้ไขปัญหาเพื่อให้ราษฎรอยู่ดีมีสุข นิทรรศการกองทุนแม่ของแผ่นดิน อาทิ บ้านมะเดื่อทอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สร้างเสริมทักษะอาชีพแก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยง เช่นการทำกระถางจากกากใยมะพร้าว การเลี้ยงปลากัด บ้านดอนมูล จังหวัดลำพูน ส่งเสริมให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ บ้านห้วยหามต่าง จังหวัดหนองบัวลำพู สนับสนุนเงินทุน องค์ความรู้ และทักษะในการประกอบอาชีพ ให้แก่ครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และปลอดอบายมุข เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นางวันดีกุญชรยาคงจุนเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย พร้อมด้วยที่ปรึกษาสมาคม คณะกรรมการบริหารสมาคม ผู้ว่าราชการจังหวัด และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด รวมจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าพื้นถิ่นย้อมสีธรรมชาติประจำจังหวัดจำนวน แปดสิบเจ็ด ผืน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมแม่บ้านกระทรวงมหาดไทยได้ร่วมกันสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ให้จังหวัดต่างๆศึกษาและค้นหาเอกลักษณ์ผ้าพื้นเมืองของจังหวัดตนเอง อาทิ ผ้าลายพื้นถิ่นเมอร์นารอจังหวัดนราธิวาส ผ้าปาเต๊ะและบาติกที่นำลวดลายดอกไม้ประจำจังหวัด ผสมผสานกับลวดลายพระราชทานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ย้อมด้วยสีธรรมชาติจากดอกอัญชันและใบยอในชื่อผ้าลายมัดหมี่ขั้นน้อยเทคนิคผสมลายดอกรักราชกัญญา ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์แบบโบราณอย่างแท้จริง ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทั้งด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและโครงการในพระราชดำริต่างๆนอกจากนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินียังส่งเสริมให้สตรีไทยสืบสานรักษาและสร้างสรรค์งานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตพร้อมทั้งต่อยอดมรดกภูมิปัญญาไทยให้คงอยู่ต่อไป